ผมนายณัฐภูมิ ปลื้มสุข รหัสประจำตัว หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์แปดสี่
ผมนายธนพล น้อยนาค รหัสประจำตัว หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์แปดหก
ผมนายพิชิตชัย กีรส รหัสประจำตัว หกห้าสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม กำหนดให้ Input สวิตช์ตัวที่หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง สวิตช์ตัวที่สอง เอ็กซ์ สอง สวิตช์ตัวที่สาม เอ็กซ์ สาม สวิตช์ตัวที่สี่ เอ็กซ์ สี่ สวิตช์ตัวที่ห้า เอ็กซ์ ห้า กำหนดให้ Output รีเลย์ตัวที่หนึ่ง วาย หนึ่ง รีเลย์ตัวที่สอง วาย สอง เงื่อนไข กดสวิตช์ตัวที่หนึ่งส่งผลให้รีเลย์ตัวที่หนึ่งทำงาน รีเลย์ตัวที่หนึ่งทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่หนึ่ง กดสวิตช์ตัวที่สอง ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่หนึ่งหยุดทำงาน กดสวิตช์ตัวที่สามส่งผลให้รีเลย์ตัวที่สองทำงาน รีเลย์ตัวที่สองทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่สาม กดสวิตช์ตัวที่สี่ ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่สองหยุดทำงาน รีเลย์ตัวที่หนึ่งและตัวที่สอง และรีเลย์ตัวที่สองต้องไม่ทำงานพร้อมกัน กดสวิตช์ตัวที่ห้า รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สองหยุดทำงาน ใบงานที่ สองจุดสอง กำหนดให้ Input ตัวที่หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง Input ตัวที่สอง เอ็กซ์ สอง Input ตัวที่สาม เอ็กซ์ สาม Input ตัวที่สี่ เอ็กซ์ สี่ กำหนดให้ Output ตัวที่หนึ่ง วาย หนึ่ง Output ตัวที่สอง วาย สอง เริ่มซิมกดสวิตช์ตัวที่สอง หรือกดสวิตช์ตัวที่สี่ ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สองทำงาน รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สองทำงานทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่สองหรือสวิตช์ตัวที่สี่ กดสวิตช์ตัวที่หนึ่งหรือกดสวิตช์ตัวที่สาม ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สองหยุดทำงาน